ถนนแห่งความสุขของแต่ละคนอาจจะมีมาจากหลากหลายเส้นทางความสุขของแต่ละคนก็จะมีนิยามที่แตกต่างกันออกไป ความสุขของอีกคนหนึ่งอาจจะไม่ใช่ความสุขของอีกคนหนึ่งก็ได้ ความสำเร็จของอีกคนหนึ่งก็อาจจะไม่ได้หมายถึงความสำเร็จของอีกคนหนึ่งก็ได้ มันมีความหลากหลายของ ที่มาหรือปัจจัยแห่งความสุขหรือปัจจัยแห่งความสำเร็จในชีวิตของคนเราไม่สามารถที่จะใช้สูตรอันเดียวกันได้ มีข่าวที่โด่งดังน่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของผู้อำนวยการโรงเรียนสิริรัตนาธรที่บางนากรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ มีการ ออกหนังสือแจ้งตารางการสอบ ประจำภาคเรียนของทางโรงเรียน แล้วก็มีเนื้อหาสาระที่ระบุลงไปว่าการสอบในครั้งนี้เป็นเพียงแค่การสอบเพื่อวัดผลในครั้งนี้เท่านั้นไม่ได้ เป็นการวัดความสำเร็จ ทั้งชีวิตของนักเรียนคนนั้นๆการที่จะสอบได้ที่หนึ่งก็หมายถึงการเป็นที่หนึ่งหรือยืนหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่ บทสำเร็จของชีวิตของเด็กแต่ละคน เพราะฉะนั้นเด็กที่มาสอบอาจจะทำคะแนนได้ไม่ดีก็ตามแต่ขอให้มีความตั้งใจที่จะสอบคะแนนตกต่ำคะแนนที่มันอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับเพื่อนหรือว่าอยู่เฉียดเฉียดตกหรือว่าคนตกไปแล้วคะแนนไม่ได้สูงเหมือนกับเพื่อนก็พบผู้ปกครองก็อย่าเพิ่งไป คาดคั้นหรือว่าบังคับ ให้เด็กเนี่ย ต้องได้เกรดสูงๆเหมือนอย่างที่ตัวเองอยากจะให้เป็นเพราะมันไม่ได้เป็นบทสรุปของความสำเร็จในชีวิตของคนแต่ละคนนะครับท่านก็ยังพูดต่อไปว่าคนที่อยู่ในห้องสอบครั้งนี้แม้เขาจะไม่ ทำคะแนนไม่สามารถทำคะแนนได้สูงแต่ว่าก็อาจจะประสบความสำเร็จเป็นนักดนตรีในระดับโลกเป็นนักกีฬาระดับโลกเป็นนักศิลปะระดับโลกเป็นนักการเมืองระดับโลกนะก็พูดแยกย่อยถึง ความฝันหรือว่าอาชีพในอนาคตของเด็กๆที่มันก็อาจจะสำเร็จได้ไม่จำเป็นต้องมีความสุขหรือว่าจะสำเร็จเพราะอาชีพของวิศวกรหรือว่าเป็นหมอเป็นแพทย์เท่านั้นเพราะว่าคนไทยเราก็จะจำอยู่ในหัวว่าคนที่จะมีความสุข คนที่จะสำเร็จได้หรือว่าคนจะเรียกว่าคนนี้สำเร็จคนนี้มีความสุขได้ก็จะต้องจบหมอจบแพทย์อะไรเท่านั้นนะครับเพราะว่าคนเราไปเอาค่าตอบแทนหรือว่าการยอมรับจากสังคมเนี่ยมาเป็นบรรทัดฐานว่าเป็นหมอเป็น วิศวกรเนี่ยคนจะให้การยอมรับแล้วก็เป็นเครื่องชี้วัดของความสำเร็จซึ่งก็จริงนะครับสำหรับบางคนแต่ว่าสำหรับบางคนก็ไม่ใช่เขาไม่ชอบก็ไม่ใช่ความสำเร็จนะครับต่อให้ทำได้แต่ว่าไม่ได้รักก็ไม่ใช่ความสำเร็จของคนคนนั้นนะครับก็พูดได้ดีนะครับ สุดท้ายก็ยังทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าขอให้ทุกคนนักเรียนทุกคนตั้งใจทำข้อสอบในครั้งนี้ให้ดีที่สุดผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของโรงเรียนที่กล้าที่จะออกมา เสริมหรือว่าให้ข้อคิดกับผู้ปกครองกับนักเรียนกับสังคมนะครับว่าคนเรานั้นจะมีความสุขได้จะสำเร็จได้มันไม่ใช่เกิดมาจาก ความสำเร็จของอีกคนหนึ่งหรือว่าความฝันของอีกคนหนึ่งความต้องการของอีกคนหนึ่งแต่ความสุขความสำเร็จที่แท้จริงก็เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นจริงๆได้ก็เกิดขึ้นจากความชอบความพอใจแล้วก็ความรู้สึกว่ามันสำเร็จของคนคนนั้นจริงๆเขารักหรือเปล่าถ้าเขาไม่ได้รักในสิ่งนั้นยังไงก็ไม่สามารถเรียกว่าความสุขความสำเร็จได้ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆอย่างนี้นะครับก็ขอให้ติดตาม กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นหรือว่าจะกด Subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปดีๆที่จะนำเสนอในโอกาสต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ